สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เฮาแม่ครัวบ้านนอกสิเชื่อมกล้วยหักมุกเนาะค่ะ ค่ะแม่ครัวบ้านนอกก็สิเอา น้ำตาลลงเนาะค่ะกล้วยลายค่ะ ลงไปเลยสัก นี่ค่ะ เกือบเบิดเนาะค่ะโลหนึ่งนี่เกือบเบิดเหลือหน่อยหนึ่ง <coughs> เคี่ยวน้ำตาลก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตาลอย่างหลายเลยเด้อค่ะ ใส่เบิดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จงแล้วเอาโลหนึ่งมันหลาย แม่ครัวบ้านนอกสิให้เบิ่งเนาะค่ะ สิให้เบิ่งอัน กล้วยว่ามันหลายส่ำใด พุ่นเห็นบ่ค่ะพี่น้องกล้วยบักหลายหนึ่ง สี่หวีมีแต่หวีใหญ่ๆเนาะแม่ครัวบ้านนอกก็สิเชื่อมเชื่อมยามมื้อเช้าเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิให้เบิ่งตอนอัน แม่ครัวบ้านนอกสิเชื่อม นะคะสิล้างมะนาวมักนาวเนาะค่ะพี่น้อง น้ำมักนาวใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บีบลงนี่เลยเนาะค่ะ เกลือใส่น้ำเนาะค่ะพี่น้องนี่ คนจักหน่อยค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็นอกก็สิ ปอกเนาะค่ะ ปอกเปลือกแต่ว่ามันเชื่อมง่ายเด้อค่ะพี่น้อง เชื่อมง่ายง่าย กล้วยหักมุกเชื่อมบ่โดนเด้อค่ะพี่น้อง ใส่นี่นะคะ เนี่ย ล้างน้ำเกลือกับน้ำมะนาวเนาะค่ะผสมกัน เนาะ นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกสิปาด ปาดใส่ เดี๋ยวต้มน้ำอันตาลให้มันข้นก่อนนะคะเนาะ มันเหนียวๆก่อนค่อยเอาอันนี้ลงไปใส่ อืม นี่เนาะค่ะนะทาเบิ่ง ค่ะแม่ครัวบ้านนอกก็สิเอาอัน กล้วยใส่ไปเลยนะคะพี่น้อง ต้มจนมันสุกเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันนี่ตรงมันสุกกล้วยสุกเราก็เอาขึ้นเลย บ่มีหยังหลาย เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง <coughs> สุกแล้วนะคะพี่น้องนี่ชุดแรกเนาะค่ะ ชุดแรกนี่มันสิออกเหลืองๆแนวนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่มันสุกมันก็สิเหลืองๆเนาะค่ะ เดี๋ยวมันก็มานอกก็สิตักใส่กล่องเนาะค่ะ ใส่ไหมเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปใหม่เนาะค่ะ ใส่หลายกว่าเก่า ถ้าเบิ่งว่ามันสุกอีกค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องหม้อสุดท้ายเนาะค่ะสิแล้วใกล้สิแล้วแล้วนะคะเนาะ ได้หลายเติบเนาะค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งเนาะค่ะนี่ได้หลายเติบ เห็นบ่ค่ะ ได้บักหลายเลยเนาะ งามพร้อมเลยพี่น้องงามงาม เชื่อมแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆเนาะค่ะไฟอ่อนๆเนาะค่ะพี่น้อง ไฟปานกลาง ค่ะรอบสุดท้ายตักขึ้นนะคะพี่น้อง ปิดปิดไฟเลยเนาะค่ะปิดไฟเลยเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ แม่ครัวบ้านนอกสิตักใส่ ตักใส่นี่นะคะ ตักใส่ กล่องเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็สิเทน้ำมัน แช่ไว้เนาะค่ะเนาะ ให้มันฉ่ำๆ ค่ะพี่น้องเนาะ เท เทน้ำมันใส่ในอันนี้นะคะพี่น้องเนาะ มันจะได้อมแซ่บ ค่ะ นี่นี่เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ใส่จานนะคะเนาะ ใส่จานให้เพิ่นชิมลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องนี่ค่ะ เนาะ ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะค่ะมื้อนี้เชื่อมกล้วยแต่เช้าเลยค่ะ ค่ะพี่น้องขอบ่น้องสิไปอาบน้ำก่อนร้อนอยู่กับเตา นะคะสวยพอดีสวยเลยล่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องไปนะคะสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อสิบ่พลาดในคลิปต่อๆไป ค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่